สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่านะคะพี่น้องค่ะวันนี้อยู่กับบ่าวเปาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
วันนี้ จะไปรับจ็อบนะคะ รับจ็อบเนาะค่ะพี่น้องมือนี่เพราะว่างานมีหนึ่งร้อยเที่ยวนะคะ นี่พี่น้องค่ะ วันนี้ งานหนึ่งร้อยเที่ยวก็จะมีรถสี่คันเหมือนเดิมค่ะ ทีมงานบ้านต่อนะคะพี่น้องค่ะเอาเตี๋ย
สามสาม มันต่อ
มื่อน่ะขอสามชาวาซาน
พ่อตั้งแต่พ่อ ต้องให้หลาย
เขาแบบประหยัดบ่ เออ อ่าอันนี้นะค่ะ
เบิ่งได้ไหมเหรอโค้งก็บ่โค้งอะไร
โอ้ยเขาตั้งอันนี้เนาะ อันนี้นะคะพี่น้องคะ จะเป็นทางไป อ่าบ่อดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ฝนตกค่ะพี่น้อง โอ้คุณอ่ะพี่น้องคะน้ำขัง ทางก็จะครุขระนิดนึงนิดนึงนะคะ บอกนัวหัวมวนกับเบาเป่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไดก็ว่าไปเรียนที่ไสก่อนสองสามมือวังหันเนี่ย ฮะ
ยังอยู่คำเตือน
คำเตย ได้ยินน่ะลูกน้องส่งข่าวอีเด้บอกว่าไอ้เป่าว่าอยากกลับดอกเจ้ผู้สาวหลายโปวดพะนะ ใช่หรือเปล่า ฮะ
อยู่นี่ปลานี่มีใช่ไหมผู้สาวมันจะใส่
บอกว่าเธอลายเห็นแต่ว่ายังก็ไอ้กลับวันเด้อสิเฝ้าบอกแมวยังก่อนสิเฝ้าพาแม่มาขอว่าตีปัดเถอะ
นายห่างบริษัท
ค่าขนาด
บักตูต้นพิมพ์
เอ้ยเพราะว่าอีหยังว่าบาทนี่ อันแชทคอยดีรัวรัวรัวเลยแต่ว่าผู้ใดส่งมาให้ข่อยเบิ่งแน่ข่อยบ่ได้ได้เห็นน้ำมูแหม่พี่น้องค่ะ
โอ้ยนี่ล่ะคนเสมอนี่ไปจักต้นปลายสาเหตุเป็นยังไงมันเอาเร็วแก้เร็ว
ของแท้แล้ว
บ่ฟังฟ้าฟังหมอก อ่านกันอ่านความยาวของใจความมันมันมีสิบมีสิบบรรทัดอ่านประมาณสองบรรทัดตัดสินได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไผสิว่าคิดข่อยก็ยังคิดนะเอา ไผสิรู้แล้วว่าสิมีคนมาเล่นโทรศัพท์เนี่ยแม่นบ่แต่ข่อยก็ยังคิดได้เอาข่อยเอาข่อยเห็นได้แล้วข่อยก็ตกใจกันบ่แม่นว่าแต่เขาเขาซื้อซ่าหัวใจข่อยไปอยู่ตาตุ้มพุ่น <laughs> ข่อยยังว่าสะดอกคือว่าจังซี่ว่าข่อยว่าบ่ฮักก็บอกดีๆจะได้ฟ้าวหนีไปอยู่นำแม่ <laughs> โอ๊ยตายตายหัวสาหัวขวบโอ้ยหาร้อนปวดปวด มื้อนี้งานลอยเที่ยวคิดว่าจะได้เอาจากโมงค่ะมื้อนี้
บ่เกินไหวโมง
เบยไม่เกินบ่ายโมงเพิ่นว่าโอ้ยจะไปเหยียบกิ่งว่าใส่พ่อเย่นี่เด้อ
งานแบบ เสยตุ๋ยเลยเล่าอะไร
<laughs> อันนี้ก็จะเข้าบ้านนะทมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้านะทม เบ้าเป่าฮะ
ถึง ได้ถึงกัน
บ่ เบ้าเป่าเพิ่งได้เข้าบ้านเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกก็เลยได้เข้าบ้านนะคะพี่น้องค่ะวันนี้รถแมคโครมันไปเห็นงานชั่วโมงค่ะพอดีมีงานเขาพอดีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยไม่ได้จอด หาเงินกินสงกรานต์ก่อนค่ะพี่น้องค่ะบุ้ยพอยังเคย <laughs> บอกก็ยังเคยอันนี้นี่ติ <laughs> เทศกาลได้ได้ก็เงียบเหงาสุปีติ
กินเออน้องสงกรานต์ก็จำซุ่มมืออะไร
โอ้บอกไปซื้อหั่นล่ะ
มันมีมือไหนพิเศษก็นอกจากนี้เพราะว่าทุกมือเป็นมือพิเศษอยู่แล้ว
เบอร์ <laughs> พี่น้องคะจะได้ยินบ่ ผมมีมือได้เป็นมือพิเศษเพราะว่าทุกมือเป็นมือพิเศษอยู่แล้วว่าจะพี่น้อง <laughs>
เอาเงินสดมาวะ
มีอยู่
ซื้อกาแฟก่อน
วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการทำงานนะคะพี่น้องคะการทำงานของ อทีมงานรถดำรถแมคโครนะคะ วันนี้มารับจ็อบงานหนึ่งร้อยเที่ยวนะคะรถดำสามคันค่ะพี่น้องค่ะมีรถเสียโต รถเสียเต้แล้วก็รถบ่าวเปานะคะพี่น้องค่ะ วิ่งงานพันเที่ยวเพิ่งเสร็จเมื่อวานนะคะ วันนี้ที่จริงแล้วตั้งใจว่าจะจอดนะคะพี่น้องค่ะพอดีมีงานเข้ามาก็เลยไม่ได้จอดนะคะ โชคดีค่ะพี่น้องค่ะ งานต่อเลย อยู่กับรถขุด โกเมโก้ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ของเสียคอเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ผล ดินซ้ายขี่เป็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะหนีบ่มมค่ะ <laughs> หนีบ่มมตัดเขาบ่ขาดอีหลีพี่น้องค่ะ รถเป้าเป่าดิบืนแล้วบืนอีกค่ะพี่น้อง ขอยอมแพ้ค่ะ เฟืองเร็วเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สองคันนี้รถเฟืองซ่าเนาะค่ะนี่ แต่แต่ว่าส่วนเอ้ยเสียโตมันก็ได้บืนนี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่วิ่งเข้าไปในบ้านม่วงนะคะ เบ้าเป่าเขาว่าไปเทโรงเรียนคักๆนี่บ่ทันสอดอยู่ ไปแล้วโอ้ หัวสันดอกแดก คุณนะอันนั้นกับมอก๋วยเตี๋ยวหมอบางง่ายหนึ่งบัดนี้พี่น้องคะ วันนี้ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ มันเป็นสองสามมือก้อนนี่มันตายคักๆพี่น้องคะเมื่อวานนี่ฝนตกนะคะ วันนี้ก็เลยคล้ายจักน้อยค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอยู่นี่ก็จังบ่ตกแห้งนี่แหละค่ะพี่น้องคะบ้านม่วงนี่แต่ว่าบ้านข่อยตกแห้งอยู่ค่ะ นาดินยังแห้งอยู่ไหมคะพี่น้องคะ มาแล้วนะคะบ่าวเปา คือเป็นตาออกง่ายแต่น้อยนี่เนาะรถเบาเตนี่ ไปแล้ว อ่า มาดูคันที่สามนะคะ บ้านไกลก็มูแต่ว่ามาที่หลังมูได้พี่น้องค่ะ <laughs> เสียเตะก็เสียโตได้บุละสองเที่ยวแล้วบ่าวเปาจังมาหอดนะคะพี่น้องค่ะ ลีลามาก โอ้ย ชมบรรยากาศการทำงานเพลินๆนะคะ เต็มแล้ว เอาเบิ้งขวดอีกวะ โอ้ เป็นรอบแรกเลยนะคะ อ๋อไม่ใช่รอบที่สองค่ะ <laughs> รอบที่สองถือว่าได้ดันดาค่ะพี่น้องค่ะรถข่อยอันเที่ยวเรื่องพี่น้องเขาว่าสิลงไทยอยู่เบาเป่าว่าให้ลงพี่น้องค่ะข่อยได้ดันดากอยู่ซับเทื่อพี่น้องเอาแบบมันติดเลิกแห้งค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขวดค่ะขวดแน่ค่ะ โอ้ยไปแล้ว คุณได้ยินแต่เสียง แต่ยินแต่เสียงหอนบานั่นก็บ่พอใจสวนข่อยไปเฮ็ดอีกอยู่อิหยังวะอิหยังของบ่าวเปา อ่า เดี๋ยว จะพาไปชมบรรยากาศการเข้าไปเทในหมู่บ้านด้วยค่ะพี่น้องค่ะว่าเราจะไปเทหม่องใด